สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้บุญปลูกลูกอีสาน Channel จะพาพี่น้องไปเที่ยวสวนเกษตร
เดี๋ยวสิสวนมันดอก
ซึ่งสวนเกษตรไร่นาสวนผสมตรงนี้นะคะ ถือว่าเต็มแบบสุดเหยียดเลยนะคะ แต่บรรยากาศด้านหน้าแกยังทำจุดเช็คอิน ยังไม่เป็นยังต้องได้แนะนำกันอีก ตรงนี้สนิทกันเป็นผู้ปกครองของนักเรียนนะคะ แกก็บอกว่าอาจารย์มาบอกทำยังไงนะคะ แต่เราก็ได้ข้อคิดแล้วว่าของแกนี่เราเดินเลยเราเดินชม เดินชมทั้งหมดเลย รู้สึกว่าเต็มเหยียด เพราะว่าที่เห็นทำมาเป็น ห้า ปีแล้ว เราจะไปประจำเลย วันนี้เลยถือโอกาสมาเยี่ยมแกอีกครั้งหนึ่ง เดินดูที่นาของแกทั้งหกไร่ แกทำเต็มเหยียดแล้ว โดยทำไว้ปลูกข้าวสองไร่ แล้วก็มีน้ำนะคะ มีน้ำเพราะว่าเอาดินจากตรงนั้นให้มันเป็นที่ลุ่ม แล้วดินตรงนั้นก็เอามาถมบริเวณที่ทำเป็นสวน สวยมาก แต่ข้างหน้ายังไม่ได้ทำจุดเช็คอิน แต่ผู้ปกครองของเด็กเขาก็มีแนวคิดนะคะว่าปลูกดอกไม้ ปลูกไม้ประดับแล้วก็ขยายขยายกิจการ โดยการตอนกิ่งเอาดอกไม้มาวาง ก็วางแต่ยังไม่ได้ออกไอเดีย แต่พื้นที่นี้จัดเต็มมากท่านผู้ชมนะคะ จะเต็มมากอยู่ที่ไหน อยู่ที่บ้านเล็บเงือกตำบลโคกสำราญอำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่นนะคะ เชิญไปชมพื้นที่นี้ว่าจะจัดเต็มขนาดไหน แล้วก็มีโปรโมชั่นนะคะ ให้เที่ยวให้เที่ยวเป็นเชิงอนุรักษ์เป็นเชิงเกษตรเดินเที่ยว อยากกินอะไรอยากทานอะไรเก็บเลยค่ะ เก็บแล้วก็มาคิดตังค์เพราะว่า <coughs> คิดตังค์ก็คิดในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดมาคุยกันราคากันไว้แล้วว่า ให้ท่านผู้ชมเนี่ยหรือว่าพ่อแม่พี่น้องใครอยากชมสวนเกษตร โคกหนองนาเต็ม step มาตรงนี้เลยนะคะ อยากได้อะไรอยากได้ข่าสั่งขุดเอาเท่าไหร่อยากได้ตะไคร้สั่งขุด ถ้าอยากกินอะไรก็คือเก็บเลยค่ะมะเขือพริก น้อยหน่า ตอนนี้กล้วยกล้วยของแกกำลังสวยนะคะ ใบตองก็ขายปีกล้วยก็ขายแล้วก็กล้วยก็คุยกันเนาะคุยกันบอกให้ขายต่ำกว่าราคาตลาดหวีละห้าบาทสิบบาท เพราะว่าเราไม่ได้ต้องเสียต้นทุนนะคะสำหรับการที่จะไปเดินขายไม่เสียเวลา ในพื้นที่หลักๆก็มีมะม่วง มะม่วงแล้วก็น้อยหน่า แล้วก็ที่เยอะกว่าเพื่อนก็คือบักสีดาหรือว่าฝรั่งแล้วก็กล้วย กล้วยตอนนี้ที่ไปดูนะคะ ทุกต้นสวยสวยแล้วก็มีดอก มีดอกมีปีแล้วก็เป็นเป็นเครือก็คือออกลูก ออกลูกทุกเครือ นี่บริเวณที่นาแกสองไร่นะคะฝนตกลงมาก็น้ำขัง น้ำขังแล้วก็ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ แต่ว่าใส่ไม่เยอะเพราะว่าตอนที่เวลาที่เกี่ยวเขาก็ไถกบไถกบพยายามไม่ใช้สารเคมีแปลงตรงนี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งที่บ้านเล็บเงือกตำบลโคกสำราญอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นนะคะ นี่เราก็นั่งชมกับแกไปถึงนั่งเล่นก่อนนะคะ คุยกันภาษาภาษาสัตว์นี่บริเวณด้านหน้า ยังจัดแต่งไม่สวยนะคะ ไม่สวยเท่าไหร่ แต่ข้างในจัดเต็มมามาดูค่ะ นี่คือบริเวณที่แกทำครั้งแรกข้างหน้าแต่ก่อนปลูกผักผักตบเอาไว้ขายดอก ทีนี้แกก็ไปขุดสระอีกลูกหนึ่งเพราะว่าขยายไงทำปีแรกทำไร่ครึ่ง พอได้ผลดีแกก็ขยายเอาผักตบไปลงไว้ที่สระอีกตรงนึงนะคะ นี่ก็เป็นข้าวนาข้าวนะคะ ไร่ตรงนี้ก็คงประมาณหนึ่งงานหนึ่งงานตรงพื้นที่พื้นที่ที่ทำเริ่มแรกนะคะ พื้นที่ที่ทำเริ่มแรกเขาไม่ได้ทำทีละเยอะนะคะ อ่าเพื่อนๆแฟนช่อง ไม่ได้ทำทีละเยอะปีแรกนะคะ ที่เป็นรูปเป็นร่างเขาทำแค่หนึ่งไร่ครึ่ง เพราะว่าเราทำไมถึงรู้เรามาประจำไง เราอยากกินอะไรเราก็เด็ดเด็ดเอาฝรั่งเราก็กินกินบางทีแกก็ไม่เอาตังค์เราก็ให้นะคะ ด้วยความเกรงใจเราก็ให้แกก็เกรงใจเราแกก็ไม่อยากที่จะเอาตังค์กับเรา นี่ หลักๆก็จะเป็นน้อยหนานะคะ นี่คือพื้นที่บริเวณสวนเต็มเหยียดเลยนะคะ เต็มเหยียดเลย มีพริกนะคะ มีพริกมีอะไรเต็มเหยียดเลย เพื่อนๆดูนะคะ นี่จะถ่ายให้ดูในสวนของแกนะคะ เต็มเหยียดจริงๆเลย มีพริก มีมะเขือพวงนะคะ เอาแล้วให้ฟังให้ฟังใหม่ พื้นที่หกไร่แกจัดสรรเป็นปลูกข้าวนะคะ ปลูกข้าวของแกนี้ก็จะสองไร่กับหนึ่งงาน แล้วก็กล้วย กล้วยนี้สำหรับขายกล้วย ขายปลี แล้วก็ขายใบกล้วย แล้วก็มีฝรั่งน้อยนา พริก นะคะ ก็จะเป็นการปลูกแซมกันไว้เรื่อยๆ แล้วก็จะมีผักที่เป็นพวกไม้เลื้อย พวกบวบ พวกฟักแฟง นะคะ แล้วแกก็จะทำถังน้ำหรือว่าโอ่งน้อยไว้เป็นจุด โดยต่อท่อต่อก๊อกนะคะ สวยเต็มเหยียดๆเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆดูไปด้วยกัน เพื่อว่าสิ่งที่มีความสุขโดยแท้จริงก็คือเนี่ยที่เราใฝ่ฝันก็คือตรงนี้นะคะ พาเพื่อนๆตามไปดูนะคะ ไปค่ะ ไปดูตามกันไปเลย เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าบริเวณหกไร่ของแกเนี่ยมีอะไรบ้าง
ตื่นเช้าต้องรีบลุกจากที่นอนเก็บเสื่อเก็บมุ้งเก็บหมอนจากจรสู่ทุ่งนาไกล แม้แดดจะร้อน แม้ฝนเปียกปอนเพียงใด แต่ใจยังคงสู้ไหวปลูกข้าวไรไป เพื่อไทยทุกคน แม้เหนื่อยเพียงไหน ข้าวขายราคาตกต่ำ ถึงแม้เจ็บช้ำแต่ใจ ก็ยังอดทน เหนื่อยใจ ในกายจากไรได้ผลิตผล ชีวิตชาวนาหลายคนเจ็บช้ำไหลหน ไม่มีคนรู้ ชีวิตเกษตรลูกชาวนาไทย เกิดจากปู่ย่าตายายสืบสานไว้เป็นดังครู จะเป็นอย่างไร อยากจะให้ชาวไทยได้รู้ จะขอทำนาต่อสู้เพื่อให้ได้รู้ชีวิตของไทย ชีวิตเกษตรลูกชาวนาไทย เกิดจากปู่ย่าตายายสืบสานไว้เป็นดังครู จะเป็นอย่างไร อยากจะให้ชาวไทยได้รู้ จะขอทำนาต่อสู้เพื่อให้ได้รู้ชีวิตของไทยจะขอทำนาเรื่อยไปเพื่อพี่น้องไทยได้กินข้าวดี ชีวิตเกษตรลูกชาวนาไทยเกิดจากปู่ย่าตายายด้วยใจสู้กับปัญหา ตากแดดตากฝน อาบเหงื่ออาบทั้งน้ำตาหน้าสู่ดิน หลังสู่ฟ้า เกิดมาเป็นชาวนาไทย ตื่นเช้าต้องรีบลุกจากที่นอนเก็บเสื่อเก็บมุ้งเก็บหมอนจากจรสู่ทุ่งนาไกล แม้แดดจะร้อน แม้ฝนเปียกปอนเพียงใด แต่ใจยังคงสู้ไหวปลูกข้าวไรไปเพื่อไทยทุกคน แม้เหนื่อยเพียงไหน ข้าวขายราคาตกต่ำ ถึงแม้เจ็บช้ำแต่ใจ ก็ยังอดทน เหนื่อยใจ ในกายจากไรได้ผลิตผล ชีวิตชาวนาหลายคนเจ็บช้ำไหลหน ไม่มีคนรู้ ชีวิตเกษตรลูกชาวนาไทยเกิดจากปู่ย่าตายายสืบสานไว้เป็นดังครู จะเป็นอย่างไร อยากจะให้ชาวไทยได้รู้ จะขอทำนาต่อสู้เพื่อให้ได้รู้ชีวิตของไทย ชีวิตเกษตรลูกชาวนาไทย เกิดจากปู่ย่าตายายสืบสานไว้เป็นดังครู จะเป็นอย่างไร อยากจะให้ชาวไทยได้รู้ จะขอทำนาต่อสู้เพื่อให้ได้รู้ชีวิตของไทยจะขอทำนาเรื่อยไปเพื่อพี่น้องไทยได้กินข้าวดี ชีวิตเกษตรลูกชาวนาไทยเกิดจากปู่ย่าตายายด้วยใจสู้กับปัญหา ตากแดดตากฝน อาบเหงื่ออาบทั้งน้ำตาหน้าสู่ดิน หลังสู่ฟ้า เกิดมาเป็นชาวนาไทย ตื่นเช้าต้องรีบลุกจากที่นอนเก็บเสื่อเก็บมุ้งเก็บหมอนจากจรสู่ทุ่งนาไกล แม้แดดจะร้อน แม้ฝนเปียกปอนเพียงใด แต่ใจยังคงสู้ไหวปลูกข้าวไรไป เพื่อไทยทุกคน แม้เหนื่อยเพียงไหน ข้าวขายราคาตกต่ำ ถึงแม้เจ็บช้ำแต่ใจ ก็ยังอดทน เหนื่อยใจ ในกายจากไรได้ผลิตผล ชีวิตชาวนาหลายคนเจ็บช้ำไหลหน ไม่มีคนรู้ ชีวิตเกษตรลูกชาวนาไทยเกิดจากปู่ย่าตายายสืบสานไว้เป็นดังครู จะเป็นอย่างไร อ อยากจะให้ชาวไทยได้รู้ จะขอทำนาต่อสู้ เพื่อให้ได้รู้ชีวิตของไทย ชีวิตเกษตรลูกชาวนาไทย เกิดจากปู่ย่าตายาย สืบสานไว้เป็นดังครู จะเป็นอย่างไร อยากจะให้ชาวไทยได้รู้ จะขอทำนาต่อสู้ เพื่อให้ได้รู้ชีวิตของไทย จะขอทำนาเรื่อยไป เพื่อพี่น้องไทยได้กินข้าวดี ชีวิตเกษตรลูกชาวนาไทย เกิดจากปู่ย่าตายาย ด้วยใจสู้กับปัญหา ตากแดดตากฝน อาบเหงื่ออาบทั้งน้ำตา หน้าสู่ดินหลังสู่ฟ้า เกิดมาเป็นชาวนาไทย ตื่นเช้าต้องรีบลุกจากที่นอน
ยางมาแล้วแล้ววันนี้
เก็บเสือเก็บ
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้วอ้าวคิดราคาเลยค่ะ
เก็บหมอน
อันนี้เท่าไหร่ค่ะปีปีต่อหัว
จากจร
มีสองหัวยี่สิบบาทค่ะดอกละสิบบาท
ยี่สิบบาทอันนี้พริกถุงบางใหญ่กี่บาทยี่สิบโอ้มาดูนะคะ
ยี่สิบบาทค่ะ
อันนี้ค่ะประมาณโลครึ่งเนาะขายโลละสามสิบอ้าว
อันนี้คิดมาสี่สิบบาทค่ะ
อ้าวสี่สิบบาทนะคะ ดูมะม่วงสี่ลูกไปเก็บมาหมันเขี้ยวนะคะมะม่วงสี่ลูกเอาถือไว้ถือไว้ให้ยี่สิบบาทนะคะ สดๆเลย
ค่ะ
มันน้ำนี่แถมมานะ
แถมค่ะ
ตะไคร้
ทุก
ตะไคร้จังหวัดค่ะยี่สิบบาทเบิ้งพี่น้อง
ยี่สิบบาทค่ะ
บักซีดาสดๆจากต้นทั้งกินน้องเพิ่น สี่สิบบาทไม่เอาเพิ่นว่าเอาได้อค่ะ หน่วยเน่าไม่เอาอ้าวทั้งหมดทั้งมวล อ่าดูราคานะคะ เอายี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเป็นแปดสิบเป็นร้อยร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหก นี่ร้อยหกสิบบาทพี่น้องสดสดๆเลย